วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ วันนี้อยู่กับน้องเต้ที่ร้านดวงกมลแม่สอดนะคะ วันนี้เราจะมา role play เรื่องของ S22 กัน แล้วก็โปร Pre-Booking เนาะว่ามีอะไรบ้าง อ่ะตัวสินค้าจุดเด่นมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับผมก็ เรื่องของกล้องนะครับกล้องหลักก็จะให้มาที่108ล้านนะครับ
อืม ค่ะ
ครับผมก็คือซูมไกลได้100เท่า
อือฮึ
นะครับ ถ่ายในที่มืดก็ดูสว่างเหมือนถ่ายตอนกลางวันนะครับ
อืม
ถ่าย แม้แบบว่าแสงน้อยอะไรเงี้ยก็จะถ่ายได้คมชัดมากขึ้นครับ
อืมมีทั้งความสว่างและความคมชัดอ่ะฮะ
ใช่ครับผมครับ
วิดีโอล่ะดียังไงเอ่ย
วิดีโอก็คือ
กันสั่น
วิดีโอจะมีกันสั่นมาให้นะครับ
อือฮึ
ครับผม
ดียังไงวิดีโอกันสั่น
ก็คือถ้าเราถ่ายแบบว่าเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยอย่างเงี้ยครับก็คือจะช่วยลดอาการ
อือฮึ
ภาพมัวหรือว่า ภาพไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยครับ
อืมเพราะว่าเราใส่ OIS กันสั่นที่เลนส์หลักแล้วก็มี AI ด้วยเนาะ
ครับผม
โอเค ต่อมา
ครับ
มีเรื่องอะไรอีก
ต่อมาก็คือถ้าเป็นตัว Ultra เนี่ยครับก็คือจะมีปากกา
อืม
S Pen มาให้ในตัวเลยครับ
ค่ะ
คือเราจากรุ่นที่แล้วเราต้องซื้อมาเพิ่มอะไรเงี้ยครับก็คือรุ่นนี้จะ
อืม
ได้เข้ามาในเครื่องเลยครับผม
อือฮึ อ่า
ตัวที่3ตัวที่3ครับก็คือจะเป็นชิปเซตนะครับจะเป็น
ค่ะ
Snapdragon 8 Gen 1
อืม
ครับก็คือให้
ขนาดขนาดเท่าไหร่
ความ ขนาด 4 นาโนครับก็คือจะให้ความเร็วแรงนะครับ
อืม อือฮึ
เรื่องของการที่เล่นเกมหรือว่า ดูคอนเทนต์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับผม
เรื่องที่สี่
เรื่องที่4ก็คือจะเป็นเรื่องของแบตนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัว Ultra เนี่ยจะให้แบตมาถึง 5,000 นะครับก็คือแบต
อือฮึ
อึดขึ้น ใช้ได้นานขึ้นนะครับก็คือแล้วก็รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์นะครับผม
ค่ะ จอ
จอนี่จะเป็นจอ เป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับผมก็คือ
อือฮึ
1,750 นิตครับก็คือ
อือฮึ
ในที่สว่างเนี้ยจอก็ยังสว่างอยู่ไม่มืดไม่ต้องกลัวว่าจะมืดหรือดำแน่นอน
ค่ะ อือฮึ
ครับผม
ปรับ refresh rate อัตโนมัติไหม
ปรับ refresh rate อัตโนมัติครับตั้งแต่1ถึง120 เฮิร์ตซ์เลย
อ่าฮะ
ครับผม
โอเคไอตัว4นาโนเมตรเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในทุกๆการทำงานไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ
ครับ
การจัดการแบตเตอรี่การจัดการ refresh rate ของเราเนาะจะช่วยได้ดีมากๆเลย
ครับผม
อ่ะมาถึงโปร Pre-book บ้างที่ร้านเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือ ตอนถ้าลูกค้าจองวันนี้ครับก็ได้รับสิทธิ์ตัวอัปเกรดนะครับก็คือจาก128ซื้อในราคา
อือฮึ ค่ะ
ซื้อ256ในราคา128
ค่ะแล้วมีอะไรอีก
ครับผม ก็ประกันSamsung Care Plus ให้1ปีครับประกันจอแตกประกัน
อืม ถ้าลงทะเบียนแล้วมีรหัสได้เพิ่มเป็น
ถ้าลงทะเบียนแล้วจะได้เพิ่มเป็น2ปีนะครับ
ค่ะ แล้วก็โปร
โปรตัว
เก่าแลกใหม่ของเราร่วมไหม
อ๋อ Trade in Trade up ของที่ร้านไม่ได้รวมครับแต่ถ้ารวมก็คือสูงสุดได้
แต่ว่า
5,000 บาท
ในรุ่น
ในรุ่นUltra ครับ
ค่ะรุ่น22กับ22พัดได้
4,000
3,000
อ๋อ 3,000 ครับ
โอเค